ของทางสลิมเนี่ยแหละนะคะเขาบอกบอกว่า ระเบิดเวลาลูกใหม่พรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เดินหน้าโครงการดิจิทัลนะคะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละ นายกเศรษฐาเคยประกาศชัดเจนตอนแถลงนโยบาย สิบสี่ กันยาโครงการ แจกเงินหมื่นเนี่ยแหละจะช่วยในการเพิ่ม จี ดี พี โตต่อเนื่อง สี่ ปี ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนยันตลอดช่วงที่ผ่านมาว่าจะไม่มีการกู้เงินมาใช้ในโครงการ ไม่เป็นการเพิ่มหนี้สาธารณะอย่างที่หลายฝ่ายได้กังวล โครงการเติมเงินทำได้แน่นอน มีแหล่งเงินแน่นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่หลายออปชันเลยทีเดียว แต่ขอดูก่อนว่าจะเป็นทางเลือกไหนที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็จะมีผลกระทบน้อยมากที่สุด ขอเวลาพิจารณารายละเอียดและจะมาชี้แจงให้ทราบภายใน ไม่เกินหนึ่งเดือนนี้ โดยจะมีการใช้ข้อมูลจากแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็น Database ในการ ในการผลิตนะคะ ในการเขียนบล็อกเชนเป็นแอปใหม่นะคะสำหรับมาตรการ ในการแจกเงินโดยเฉพาะ คุณเป๊ปซี่นะเสริมสุขได้บอกว่า อ้าว หนังคนละม้วนเลย ทำไมนายกเศรษฐาเนี่ยได้มีการแถลงข่าว ประกาศเดินหน้าโครงการพร้อมแจกที่มาแหล่งเงิน ซึ่งเป็นข้อสงสัยของสังคมมาตลอด จะนำเงินมาจากไหนมาขับเคลื่อนโครงการ แจ้งชัดเจนเลยระหว่างแถลงข่าวรัฐบาลจะออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้าน มาทำการผลักดันโครงการ ในการดำเนินการนโยบายนี้ก็คือการออกพระราชบัญญัติเป็นวงเงิน ห้าแสนล้านบาท ซึ่งจะต้องมีการผ่านกระบวนการการตีความโดยกฤษฎีกา เพื่อให้การออกพรบกู้เงินดังกล่าวนั้นเป็นไปอย่างรอบคอบ รัดกุมแล้วก็ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกพรบ จะมีความโปร่งใสภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภา และผมนั้นมั่นใจเลยว่าในที่สุดแล้วก็จะได้รับการอนุมัติโดยรัฐสภา แล้วก็เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติการกู้เงินดังกล่าวจะระบุวัตถุประสงค์ของการกู้เงิน ระยะเวลาในการกู้เงิน แผนงานหรือว่านโยบายที่ใช้การเงิน อ่ะขออภัยนะคะ แผนงานหรือว่าโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้ วงเงินที่อนุญาต ให้ใช้จ่ายเงินกู้และหน่วยงานของรัฐ ซึ่งจะเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนิน งานหรือว่าโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้ในโครงการแจกเงินหมื่นเนี่ยแหละ ให้เป็นไปตามความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ท่านนายก ท่านเอาความมั่นใจมาจากไหน ว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นจะให้ความเห็นชอบ กับไอ้พรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทของท่าน นะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นนักข่าวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นสลิ่มตัวพ่อเนี่ยแหละ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นเสียงจากฝ่ายตรงกันข้ามกันแล้วกัน ซึ่งเขาไม่เคยสนับสนุน พรรคเพื่อไทยเลยนะคะ เราก็เลยนำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าเขาได้คิดเห็นอย่างไร